มาเดี๋ยวเรามาดูออมสิน ออมสินจากขวดพลาสติกนะคะมาของโบนัสรูปอะไรลูก
ปิกาจู
รูปอะไรคะไหนหันหันหันมาดูหน่อย รูปปิกาจูใช่ไหมแล้วของทีด้าล่ะลูก
ทำไมมันไม่มีหู
<laughs> ของใบปอของใบปอของใบปอเป็นน้องหมูแล้วของใบเฟิร์นล่ะคะ
หมู
ไหนอ๋อเป็นหมูสีชมพูสวยเลยนะคะ
วัวมากกว่านะ
<laughs> ไหนของทีด้าลูก เป็นน้องหมูเหมือนกันนะคะหมูสีเหลืองใช่ไหมเป็นหมูเปล่าไม่ใช่หมู
ไม่ใช่
<laughs>
แต่ว่ามัน
แล้วฝั่งนู้นล่ะลูกใบขิงเป็นอะไรคะ
โอ้ย
เป็นหมูลายจุดใช่ไหม
แล้วนี่อะไรอ่ะ
ของน้องเอิร์ธล่ะลูก อันนี้ของน้องเอิร์ธอันใหญ่เลยนะคะ
ธรรมชาติ
ฮะเป็นธรรมชาติเหรอโอ้ยนี่ชอบปิกาจูจังเลยเนี่ย
เออสวยมาก
<laughs> นี่ มีแต่มีแต่อันสวยๆทั้งนั้นเลยนี่นี่ชอบหมูสีชมพูนี่หันหน้าหมูมาดูสิคะใบเฟิร์น หันหน้าน้องหมูมาหน่อยค่ะนี่หมูอุดอุดใช่ไหม <laughs> ของใบปอเพิ่มเพิ่มลายสีขาวเข้าไปใช่ไหมลูก
มันกลายเป็นวัวอย่างนี้
<laughs> ไหนไหนไหนเอามาดูสิ มันกลายเป็นลูกวัวเหรอ นี่กลายเป็นลูกวัว จากลูกหมูกลายเป็นลูกวัวใช่ไหม <laughs> อ่าหมูแปลงร่างกับวัวหมูผสมวัวนะคะ อันนี้คือออมสินที่เราประดิษฐ์จากกล่องนะคะจากกระป๋องหรือว่าขวดพลาสติกนะคะ ชอบหมูตัวนี้จังเลยอ่ะดูดิน่ารักมาก จ๊ะเอ๋ <laughs> อันนี้ของใบเฟิร์นนะคะ หมูสีชมพู <laughs> หวานแหววมากเลย <laughs> อันนี้ของใบปอนะคะเพิ่มลายจุดสีขาวเข้าไป ใบปอบอกว่ามันเป็นอะไรนะ หมูผสมวัว <laughs> อ่ะลูกเอาไปเก็บ
ใครหมูเป็นแบบนี้